ที่หอประชุมอำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี นายอำพลอังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานในกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา และวันกำนันผู้ใหญ่บ้านครบรอบ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปี สำหรับกิจกรรมนะคะประกอบไปด้วย กำนันผู้ใหญ่บ้านร่วมกันทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ เจ็ดสิบสาม รูป จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดเปิดกรวยถวายราชสักการะ เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ กล่าวถวายสัตย์ปฏิญาณตามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย และร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี และเพลงสดุดีจอมราชา ในเวลาต่อมาค่ะได้มีพิธีมอบเหรียญพระราชทาน ให้แก่กำนันผู้ใหญ่บ้าน และได้มอบรางวัลกำนันผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบล สารวัตรกำนันและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ผู้มีผลงานดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นอกจากนี้ก็ยังได้มีพิธีมอบทุนการศึกษาบุตรเรียนดีวันกำนันผู้ใหญ่บ้านจำนวน สี่สิบสี่ ทุน เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ค่ะ